สวัสดีคาดบาท และแล้วก็วนกลับมาพบกันอีกครั้งในค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้กับหอมหาวิทยาลัย และรายการ พื้นที่เล็กกที่เราจะมานั่งล้อมวงคุยกันแลกเปลี่ยนเรื่องราว แบ่งปันมุมมอง และสำรวจทุกซอกทุกมุมของชีวิตที่บางครั้งก็ซับซ้อนเกินกว่าจะเข้าใจได้ด้วยตัวคนเดียว ผมหวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะอยู่ในมุมที่สบายที่สุดของบ้านปรับแสงไฟให้พอดี และมีเครื่องดื่มอุ่นๆสักแก้วอยู่ในมือนะครับ เพราะเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในคืนนี้ อาจจะทำให้คุณต้องขยับเข้าไปใต้ผ้าห่มมากกว่าเดิมอีกนิดหน่อย ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในเรื่องราวหลัก ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังคุยกันสักนิด คุณเชื่อเรื่องความทรงจำที่ฝังอยู่ในกำแพงบ้านไหมครับ ไม่ใช่แค่ความทรงจำของเราที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ แต่เป็นร่องรอยของทุกเสียงหัวเราะทุกหยดน้ำตา ทุกคำทะเลาะเบาะแว้งและทุกความลับที่เคยเกิดขึ้นภายใต้ชายคาเดียวกัน คนโบราณเชื่อว่าบ้านก็มีชีวิตและจิตวิญญาณเป็นของตัวเอง มันซึมซับพลังงานของผู้อยู่อาศัยเอาไว้และบางครั้ง เมื่อมีพลังงานด้านลบที่เข้มข้นมากพอ โดยเฉพาะพลังงานที่เกิดจากความรู้สึกผิดบาปและความเสียใจอย่างสุดซึ้ง บ้านก็อาจจะกลายเป็นกรงขัง กรงที่มองไม่เห็นซึ่งกักขังบางสิ่งเอาไว้ ไม่ให้ไปผุดไปเกิด แล้วคุณเคยรู้สึกไหมครับ ในคืนที่เงียบสงัดเป็นพิเศษ ในจังหวะที่คุณกำลังจะเคลิ้มหลับบาด คุณกลับได้ยินเสียงที่คุ้นเคย แต่เป็นเสียงจากอดีตตำบล เสียงของคนที่ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วหรือบางที อาจจะเป็นเสียงของคนที่ไม่เคยมีโอกาสได้ส่งเสียงออกมาเลยด้วยซ้ำ คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองคุณอยู่จากมุมมืดของห้องนอนทั้งๆ ที่คุณอยู่คนเดียว ความรู้สึกเย็นเยียบที่พาดผ่านต้นคอ ทั้งที่หน้าต่างทุกบานก็ปิดสนิท เรื่องราวส่วนใหญ่มักจะเริ่มต้นจากความรู้สึก คิดไปเองแบบนี้แหละครับ แต่สำหรับครอบครัวของพิมพ์ ผู้หญิงที่กำลังจะกลายเป็นแม่คนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ความรู้สึกที่ว่านั้น มันไม่ได้จบลงแค่ในจินตนาการ แต่มันค่อยยอๆก่อตัวเป็นรูปเป็นร่าง คืบคลานออกมาจากมุมมืดของอดีต ที่เธอเคยพยายามฝังกลบและภาวนาให้มันเลือนหายไปตลอดกาล มันคือเงาแห่งกรรมที่ไล่ตามเธอมาทันในวันที่เธออ่อนแอที่สุด มันกัดกินความสุขในปัจจุบันของเธอและที่น่ากลัวที่สุด มันกำลังจะทวงคืนอนาคต ที่ยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลกด้วยซ้ำ เรื่องราวในคืนนี้ คือบทบันทึกของรอยร้าวที่สังคมไทยเรียกกันว่าช่องว่างระหว่างวัย รอยร้าวที่เริ่มต้นจากความรักและความหวังดี แต่กลับไปแตกออกกว้างจนเกินจะเยียวยาด้วยความไม่เข้าใจและในท้ายที่สุด ช่องว่างนั้นก็ได้กลายเป็นประตู ประตูที่เปิดต้อนรับแขกที่ไม่เคยได้รับเชิญหญิง แขกที่เดินทางข้ามภพข้ามชาติมาพร้อมพร้อมกับแรงอาฆาตจากท้องทะเลแห่งความเจ็บปวด เพื่อมาทวงถามถึงชีวิตที่ถูกพรากไป คืนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงคืนแห่งการเปิดโปง ที่ซึ่งความจริงความเชื่อและความวิปลาสจะสั่นคลอนทุกชีวิตในบ้านหลังนี้ ในตอนที่ชื่อว่า คืนเปิดโปง วิญญาณพิมพ์เข้าสิงร่างแม่ วงเล็บเปิดเสียงเด็กร้องไห้ที่บิดเบือนอย่างโหยหวนแว่วมาและค่อยๆ จางหายไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบที่น่าอึดอัดวงเล็บปิด เรื่องราวทั้งหมดมีศูนย์กลางอยู่ที่บ้านสองชั้นหลังหนึ่งในย่านชานเมือง บ้านที่ดูภายนอกก็เหมือนกับครอบครัวชนชั้นกลางของไทยทววไป อบอุ่นแข็งแรง และเต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ที่บ่งบอกถึงการอยู่ร่วมกันของคนสามวัย แต่หากมองให้ลึกลงไปในรายละเอียด เราจะเห็นความแตกต่างที่ซ่อนอยู่ ในบ้านหลังนี้มีผู้อยู่อาศัยสามคอนาง คนแรกคือ คุณแม่อราชการ หญิงไม้วัยเกษียณในวัยหกสิบปลายต่อ ท่านคือตัวแทนของคนรุ่นเบบี้บูมเมอร์อย่างแท้จริง ชีวิตของท่านถูกหล่อหลอมด้วยกรอบของประเพณีความเชื่อเรื่องบุญกรรม และคำสอนของคนโบราณที่ว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด โลกของท่านคือห้องครัวที่อบอวลไปด้วยกลิ่นสมุนไพร คือห้องพระที่ต้องมีเสียงสวดมนต์ดังขึ้นทุกเช้าเย็น และคือความเชื่อที่ว่าประสบการณ์ของผู้อาวุโสคือสิ่งถูกต้องที่สุด ความรักและความห่วงใยทั้งหมดของท่านถูกส่งผ่านออกมาในรูปแบบของคำตักเตือนคำสั่ง และกฎระเบียบหยุมยิ้ม โดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าความปรารถนาดีเหล่านั้นกำลังกลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น คนที่สองคือชัยลูกชายคนเดียววัยสี่สิบต้อนนเขาคือคนรุ่น Gen X ที่ติดอยู่ตรงกลางอย่างสมบูรณ์แบบในที่ทำงาน เขาคือหัวหน้าทีมที่ต้องปรับตัวให้ทันกับเทคโนโลยีและความคิดของเด็กรุ่นใหม่ แต่เมื่อกลับมาถึงบ้านเขาต้องกลายเป็นลูกชายที่แสนดีของแม่ และในขณะเดียวกันก็ต้องเป็นสามีที่เข้าใจภรรยาชัยเปรียบเสมือนสะพานนาง แต่เป็นสะพานที่ต้องแบกรับน้ำหนักจากสองฝั่งที่แตกต่างกันสุดขั้ว จนบางครั้งเขาก็เหนื่อยล้าเกินกว่าจะประคับประคองมันไหวได้ แต่เลือกที่จะนิ่งเงียบ ปล่อยให้ปัญหามันผ่านไปเองโดยหวังว่าเวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่าง และคนสุดท้าย พิมพ์ ภรรยาของชัยเธอคือหญิงสาววัยสามสิบต้อนนจากรุ่น Gen Y ที่เติบโตมาในยุคที่ข้อมูลข่าวสารอยู่แค่ปลายนิ้วโลกของพิมพ์คือ deadline ของงาน คือการประชุมออนไลน์คือข้อมูลทางการแพทย์ที่น่าเชื่อถือจากโรงพยาบาลชั้นนำ และคือความเชื่อมั่นในสิทธิและการตัดสินใจของตัวเองพิมพ์กำลังตั้งท้องลูกคนแรกได้หก เดือนนาง ท้องที่ควรจะเป็นสัญลักษณ์ของความสุขและความหวัง กลับกลายเป็นสนามรบทางความคิดระหว่างเธอกับแม่สามีและที่เลวร้ายกว่านั้นนาง มันกำลังจะกลายเป็นภาชนะสำหรับบางสิ่ง ที่รอคอยวันกลับมาทวงแค้น ความขัดแย้งในบ้านหลังนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ใหญ่โต แต่เกิดจากการสะสมของเรื่องเล็กกน้อยน้อยในชีวิตประจำวันนาง เหมือนน้ำที่หยดลงบนหินทีละหยด แต่หยดลงมาทุกวันไม่เคยหยุด เช้าวันหนึ่ง ขณะที่พิมพ์กำลังชงกาแฟเย็นใส่แก้วทรงสูง กลิ่นหอมของเมล็ดกาแฟคั่วบดลอยไปแต่จมูกของคุณแม่ออนที่กำลังตักข้าวใส่บาตรอยู่หน้าบ้าน ที่มหาวิทยาลัย นั่นแกจะกินกาแฟอีกแล้วเหรอ เสียงของคุณแม่ดังลอดเข้ามา แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าคนท้องห้ามกินกาแฟมันไม่ดีต่อเด็กในท้องนะลูก เดี๋ยวหลานก็ออกมาตัวดำหรอก พิมพ์หันไปยิ้มแห่ยอยอแก้วเดียวเองค่ะคุณแม่ พิมพ์เลือกแบบคาเฟอีนต่ำแล้วค่ะ คุณหมอบอกว่าดื่มได้นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกค่ะ ช่วยให้กระปรี้กระเปร่า หมอที่ไหนจะไปรู้ดีเท่าคนโบราณ คุณแม่สวนกลับมาทันทีขณะเดินเข้ามาในครัวสมัยแม่ท้องเจ้าชัยนะ แม่ไม่เคยแตะของพวกนี้เลยมีแต่น้ำขิงรอนนยาต้มบำรุงคันนี่ดูสิ หลานในท้องจะร้อนรุ่มขนาดไหนที่แม่กินแต่ของเย็นๆ โทษคุณแม่ มันไม่เกี่ยวกันหรอกค่ะเป็นความเชื่อเฉยเฉยพิมพ์พยายามอธิบายด้วยเหตุผล แต่ก็รู้ว่ามันเปล่าประโยชน์ ชัยที่เพิ่งเดินลงมาได้ยินบทสนทนาก็รีบตัดบท เอาหน่าแม่ นิดหน่อยเองน่าพิมพ์เขาก็ดูแลตัวเองดีอยู่แล้วน่าไปครับแม่ ไปใส่บาตรกันเถอะครับ เขาจูงมือแม่ของเขาออกไป ทิ้งให้พิมพ์ยืนถอนหายใจอยู่คนเดียวกับแก้วกาแฟในมือ นี่เป็นเพียงแค่ยกแรกของวันเท่านั้น ช่วงบ่าย พิมพ์นั่งทำงานอยู่ที่มุมของเธอในห้องนั่งเล่น คุณแม่เอาละเดินถือหนังสือเล่มหนึ่งเข้ามาหา เป็นหนังสือ คู่มือเลี้ยงลูกยุคใหม่ สไตล์คุณแม่ Working Woman ที่พิมพ์เพิ่งสั่งมา หนังสืออะไรของแกเนี่ย คุณแม่ถามพลางพลิกดู เลี้ยงลูกแบบฝรั่ง ให้ลูกนอนแยกห้องตั้งแต่เกิด ให้กินนมขวด บ้าไปแล้ว เด็กทารกที่ไหนจะไปนอนคนเดียวได้มันต้องนอนกับแม่สิถึงจะอบอุ่นไม่ผวา แล้วนี่อายราชการ ฝึกให้ลูกกินข้าวเองเลอะเทอะ สมัยก่อนนะแม่ป้อนเจ้าชายจนโต ไม่เห็นมันจะมีปัญหาอะไรเลย พิมพ์ละสายตาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์คุณแม่คะ มันเป็นแนวทางสมัยใหม่ค่ะ เขาบอกว่าการฝึกให้ลูกนอนแยกห้องจะทำให้เขารู้จักช่วยเหลือตัวเอง ส่วนเรื่องกินข้าวเองก็เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ พัฒนาอะไรของแก คุณแม่วางหนังสือลงบนโต๊ะอย่างแรงมันคือการทอดทิ้งลูกชัดต่อ พ่อแม่สมัยนี้รักสบายกันจริงนะ อายายลอนก็อ้างตำราฝรั่ง แล้วภูมิปัญญาของคนเฒ่าคนแก่ที่เลี้ยงคนมาทั้งชีวิตนี่มันใช้ไม่ได้เลยหรือไง พิมพ์รู้สึกเหมือนเลือดขึ้นหน้า เธอสูดหายใจลึกพิมพ์ไม่ได้บอกว่าใช้ไม่ได้ค่ะ แต่พิมพ์ก็อยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในแบบของพิมพ์ให้กับลูกของพิมพ์เหมือนกัน แล้วแกคิดว่าวิธีของแกมันดีที่สุดแล้วเหรอ สงครามเย็นดำเนินไปจนกระทั่งมื้อค่ำ มื้ออาหารที่ควรจะอบอุ่นกลับอบอวลไปด้วยความอึดอัด ชายผู้เป็นคนกลางก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตากินข้าว ทำเป็นไม่ได้ยินรังสีอำมหิตที่แผ่ออกมาจากผู้หญิงสองคนที่เขารักที่สุด โดยที่ไม่รู้เลยว่า ภายใต้ใบหน้าที่เรียบเฉยแต่แววตาแข็งกร้าวของพิมพ์นาง เธอกำลังต่อสู้กับสงครามอีกด้านหนึ่งที่หนักหนาสาหัสกว่ามาคำกิยา สงครามที่เกิดขึ้นในใจของเธอเอง สงครามกับเสียงกระซิบของความรู้สึกผิดจากอดีต ที่กำลังจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาหลอกหลอนเธอในอีกไม่ช้า แล้วระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่สุดของวันก็ถูกจุดชนวนขึ้นโดยคุณแม่ออน แล้วเรื่องชื่อหลานาง ตกลงจะให้หลวงพ่อที่วัดตั้งให้ตามที่แม่บอกได้หรือยัง นี่แม่ไปดูฤกษ์ดูยามวันเดือนปีเกิดมาให้หมดแล้วนะ เกิดวันนั้นวันนี้ต้องชื่อนี้ ถึงจะเสริมดวงไม่เจ็บไม่ไข้เป็นสิริมงคลกับวงตระกูล พิมพ์วางช้อนลงอย่างแรงจนเกิดเสียงดัง พิมพ์กับพี่ชายคุยกันแล้วค่ะว่าจะตั้งชื่อเอง เราอยากได้ชื่อที่มีความหมายสำหรับเราสองคนค่ะ คุณแม่ ความหมายอะไรของแก ครั้งนี้คุณแม่ไม่ยอมอีกต่อไป ความหมายของพ่อแม่จะไปสู้สิริมงคลที่พระท่านให้ได้ยังไง ท่านมีญาณนะ ท่านรู้ว่าชื่อไหนจะดีต่อเด็ก นี่มันเรื่องของชีวิตคนทั้งคนนะพิมพ์ ไม่ใช่เรื่องเล่นต่อ แม่ ใจเย็นนก่อนสิครับ ค่อยค่อยคุยกันก็ได้ ใช้พยายามห้ามทับ พิมพ์รู้สึกเหมือนความอดทนทั้งหมดได้ขาดสะบั้นลง น้ำตาเริ่มคลอหน่วยทำไมคุณแม่ต้องบังคับพิมพ์ทุกเรื่องเลยคะ นี่ลูกของพิมพ์นะคะ ชีวิตของพิมพ์ ตั้งแต่เรื่องกินเรื่องงานเรื่องความเชื่อ จนตอนนี้จะมาถึงเรื่องชื่อลูกอีกเหรอคะ พิมพ์ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรในชีวิตลูกของพิมพ์เลยเหรอคะ ก็เพราะแกมันดื้อ หัวรั้น ไม่เคยเชื่อฟังผู้ใหญ่ คุณแม่เอาละลุกขึ้นยืน ตะคอกกลับด้วยเสียงที่ดังไม่แพ้กันฉันหวังดีกับหลานฉันมันผิดตรงไหน หรือที่แกทำอยู่นี่มันดีนักหนา วันนนเอาแต่ทำงานไม่สนใจลูกในท้อง ปล่อยให้แม่มันเลี้ยงดูตัวเองไปตามยถากรรม แบบนี้เหรอที่เรียกว่าแม่ที่ดี พอได้แล้ว ใช่ตะโกนลั่นบ้านเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีหยุดเดี๋ยวนี้ ทั้งสองคนเลย ที่นี่มันบ้านนะ ไม่ใช่สนามรบ ผมเหนื่อยจะฟังแล้ว สิ้นเสียงของชัย ทุกอย่างก็เงียบลงทันที มีเพียงเสียงหอบหายใจของคนสามคนกับเสียงนาฬิกาที่ยังคงเดินติ๊กต๊อกไปเรื่อยๆ เหมือนไม่รับรู้ถึงพายุอารมณ์ที่เพิ่งพัดผ่านไป คุณแม่เอาละหน้าเสียก่อนจะเดินสะบัดกลับเข้าห้องนอนไปปิดประตูเสียงดังปัง ส่วนพิมพ์ก็นั่งร้องไห้ตัวสั่นอยู่ที่โต๊ะอาหารใช้ได้ แต่เข้าไปกอดปลอบภรรยา แต่ในใจของเขาก็รู้สึกว่างเปล่าและเหนื่อยล้าเกินกว่าจะหาคำพูดใดๆ มาอธิบายได้ หลังพายุอารมณ์สงบลง บ้านทั้งหลังก็ตกอยู่ในความเงียบบาด แต่เป็นความเงียบที่หนักอึ้งและเย็นเยียบกว่าปกติ คืนนั้นนาง พิมพ์นอนไม่หลับ เธอรู้สึกปวดท้องหน่วงนวงจึงลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางดึก บรรยากาศในบ้านยามค่ำคืนมันช่างแตกต่างจากตอนกลางวันอย่างสิ้นเชิง แสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาทำให้เงาของเฟอร์นิเจอร์ทอดยาวดูน่ากลัวผิดรูปผิดร่างไปหมด ทุกย่างก้าวของเธอบนพื้นไม้เย็นเฉียบในความมืด ดูเหมือนจะมีเสียงฝีเท้าและกกอีกคู่หนึ่ง เดินตามอยู่ห่างๆ เป็นเสียงย่ำเท้าไอ้บาบ้าเหมือนเด็กที่เพิ่งหัดเดินนางตะคำกิยาตะคำกิยาตะคำกิยา พิมพ์หยุดเดินนาง เสียงนั้นก็หยุดตาม พี่ชัยเห็นอาจารย์ เธอเอ่ยถามในความมืดด้วยเสียงที่สั่นเครือ ไม่มีเสียงตอบกัดบาด มีเพียงความเงียบที่เสียดแทงโสตประสาท พลังของความเงียบมันน่ากลัวตรงนี้แหละคาดบาด มันบีบให้จินตนาการของเราทำงานหนักขึ้นนาง บีบให้เราต้องวาดภาพสิ่งที่น่ากลัวที่สุดขึ้นมาในหัดวิทยุ เธอรีบก้าวเท้าเดินต่อ แต่เสียงฝีเท้าและกกนั่นก็ยังคงดังตามมาไม่หยุด เมื่อไปถึงห้องน้ำ เธอรีบเปิดไฟและล็อกประตูหัวใจของเธอเต้นรัวราวกับจะหลุดออกมา เธอมองตัวเองในกระจกคำกิยา ใบหน้าซีดเซียว ขอบตาคล้ำจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ แต่และวิทยุ ในเสี้ยววินาทีหนึ่ง เธอเห็นเงาสะท้อนในกระจกไม่ใช่ตัวเทอาจารย์ แต่เป็นผู้หญิงอีกคนที่ซูบผอมและดวงตาโศกเศร้า ก่อนที่ภาพนั้นจะหายไป กลายเป็นใบหน้าของเธอตามเดิมพิมพ์สะบัดหัวแรงต่อ บอกตัวเองว่าเธอคงตาฝาดไปเพราะความเครียด แต่และวิทยุ ขณะที่เธอกำลังจะเดินกลับห้องนอนนาง เธอก็ได้ยินมันนาง เสียงฮัมเพลงกล่อมเด็กคำกยา เป็นทำนองเพลงง่ายยอๆที่ฟังดูเศร้าส้อยและโหยหัวนาง เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากห้องไหนเป็นพิเศษแต่มันเหมือนจะลอยอยู่รอบตัวเทอาจารย์ ในอากาศ ในสายลมที่พัดผ่านช่องหน้าต่าง นอนเสียเถิดนะ ดวงใจของแม่ พิมพ์ขนลุกสู้ไปทั้งตัวเธอไม่รอช้ารีบวิ่งกลับเข้าห้องนอน กระโดดขึ้นเตียงและคุมโปง ร่างกายของเธอสั่นเทิมจนควบคุมไม่ได้ เธอซุกตัวเข้าไปในอ้อมกอดของชายที่หลับสนิทไม่รู้เรื่องราวใดๆ แต่ภัยคุกคามที่มองไม่เห็นนาง มันไม่เคยอยู่ในความมืดนอกผ้าห่มหลอกคาดบาด แต่มันอยู่ในใจของเราต่างหาคำกิยา และในคืนนั้นเอง ในความฝันนาง เธอเห็นตัวเองยืนอยู่ในทุ่งดอกไม้สีขาวสุดลูกหูลูกตา เธอกำลังอุ้มท้องลูกน้อยด้วยความรันคำกิยา แต่เมื่อเธอก้มลงมองหน้าท้องของตัวเอง ผิวหนังที่เคยตึงเรียบกับข้อยอยอโป่งแสงคือนาง จนเธอมองเห็นทารกที่ขดตัวอยู่ข้างวัยนาง แต่ทารกนั้นกับข้อยอยอลืมตาคือนาง เป็นดวงตาที่โตเต็มวัย ดวงตาที่ไม่ได้มองเธอด้วยความรันคำกิยา แต่มองกลับมาด้วยความเกลียดชังอย่างที่สุด ริมฝีปากเล็กๆ นั้นขยับเป็นคำพูดที่ไม่มีเสียง แต่พิมพ์กลับได้ยินมันดังก้องอยู่ในหัดวิทยุ ข้าตกราชการ เอาชีวิตหนูคืนมา ภาพตรงหน้าเปลี่ยนไป ทารกในครรภ์ของเธอกลายเป็นก้อนเลือดเน่าเฟะที่ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งมือเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเลือดตะเกียกตะกายพยายามจะทะลุออกมาจากหน้าท้องของเทอาจารย์ อาชาพิมพ์กรีดร้องสุดเสียงจนใช้สะดุ้งตื่น พิมพ์ พิมพ์ เป็นอะไรไป ฝันร้ายเหรอ เขารวบตัวเธอเข้ามากอดแน่น พี่ชัย ลูกคำกิยา ลูกในท้อง เขา เธอร้องให้ฟูมฝ่ายจนพูดไม่เป็นคำเขา เขามองพี่มหาวิทยาลัย เขาเกลียดพิมพ์ เขาจะฆ่าพิมพ์ ใจเย็นนนนะคนดี แค่ฝันร้ายนะ ไม่มีอะไรราชการ ลูกของเราปลอดภัยดีนะ โอตอตอไม่ร้องนะ ใช้พยายามปลอบประโลมภรรยาลูบหลังเธอเอบาบาจนเธอค่อยๆ สงบลงและผล็อยหลับไปในอ้อมกอดของเขาด้วยความอ่อนเพลีย เขาคิดว่ามันเป็นเพียงแค่ฝันร้ายที่เกิดจากความเครียดสะสมและการทะเลาะกับแม่ของเขา แต่เขาคิดผิด เพราะในขณะเดียวกันนั้นเอง ที่ห้องนอนของคุณแม่ออนซึ่งอยู่สุดทางเดินนาง ท่านก็นอนหลับอย่างทรงบาท แต่บนเก้าอี้ไม้โยกที่ตั้งอยู่มุมห้อง เก้าอี้ตัวโปรดที่คุณตาผู้ล่วงลับทิ้งไว้ให้ มันกำลังโยกช้าๆด้วยตัวเอง เอียด อาด เอียด อาด และเสียงฮัมเพลงกล่อมเด็กทำนองเดียวกันกับที่พิมพ์ได้ยินนาง ก็ดังแว่วออกมาจากเก้าอี้ตัวนั้นนาง ชัดเจนนาง และเย็นเยียบจับขั้วหัวจังหวัด มันเป็นเพียงความบังเอิญที่เกิดจากลมพัด หรือเป็นสัญญาณว่าวิญญาณร้ายจากอดีตของพี่มหาวิทยาลัย ได้หาร่าง ใหม่ที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการทวงแค้นเจอแล้ว ความจริงอันน่าสยดสยองกำลังรอการเปิดโปงในคืนต่อไป และแล้ววิทยุค่ำคืนนี้ก็จบลงพร้อมพร้อมกับคำถามมากมายที่ยังไร้คำตอบนะคาดบาท เรื่องราวของพิมพ์สะท้อนให้เราเห็นว่าช่องว่างระหว่างวัย ไม่ใช่แค่เรื่องของความไม่เข้าใจกันทางความคิดแต่ในบางครั้ง รอยร้าวทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันอาจจะทำให้สภาพจิตใจของคนเราอ่อนแอลง และเมื่อจิตใจอ่อนแออาจารย์ ก็อาจเป็นช่องทางให้บางสิ่ง ที่เรามองไม่เห็นเข้ามาแทรกแซงชีวิตของเราได้ง่ายคือนาง ความเชื่อที่แข็งกร้าวของคนรุ่นเก่า ความดื้อรั้นที่จะพิสูจน์ตัวเองของคนรุ่นใหม่ และบาดแผลลึกจากความรู้สึกผิดบาปในวัยจังหวัด ทั้งหมดนี้เมื่อถูกนำมาผสมรวมกันในภาชนะที่เรียกว่าครอบครัว มันก็ได้ปรุงแต่งโศกนาฏกรรมที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดขึ้นมา บางครั้ง สิ่งที่น่ากลัวกว่าวิญญาณอาคาตำบล อาจจะเป็นความจริงอันโหดร้ายที่ซ่อนอยู่ในใจของคนเป็นนนก็ได้นะครับ คุณผู้ฟังคิดว่าสิ่งที่พิมพ์กำลังเผชิญอยู่คืออะไร เป็นเพียงภาพหลอนที่เกิดจากความเครียดและฮอร์โมนคนท้อง หรือเป็นวิญญาณของเจ้ากรรมนายเวรที่เธอก่อขึ้นในอดีตกำลังกลับมาทวงคืนจริงๆ และเสียงเพลงกล่อมเด็กนั่นคืออะไร เป็นฝีมือของคุณแม่ออนที่อาจจะมีเจตนาบางอย่างซ่อนอยู่ หรือเป็นวิญญาณร้ายที่กำลังค่อยๆเข้าครอบงำร่างของท่านเพื่อใช้เป็นสะพานในการแก้แค้น ลองคอมเมนต์พูดคุยและเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาร่วมเดินทางและดำดิ่งไปกับเรื่องราวของเราในค่ำคืนนี้ หวังว่าเรื่องราวของเราจะไม่ได้ทำให้คุณต้องเก็บไปฝันร้ายนะครับวงเล็บเปิดหัวล่อเบาเบาวงเล็บปิด แต่ถ้าจะให้ดี คืนนี้ก่อนนอนลองสวดมนต์ไหว้พระ หรืออาจจะลองหันไปมองหน้าคนที่คุณรักที่นอนอยู่ข้างๆ ลองเปิดใจคุยกันในเรื่องที่ยังค้างคาใจบางที การสื่อสารที่ดีและความเข้าใจอาจเป็นเกราะป้องกันภัยที่มองไม่เห็นได้ดีที่สุดก็ได้นะครับ สำหรับคืนนี้ ผมคงต้องขอลาไปก่อนนาง ขอให้ทุกท่านปิดไฟให้สนิท ล็อกประตูให้แน่นหนา กอดคนที่คุณรักให้แน่นน และขอให้ค่ำคืนของคุณมีแต่ความสงบสุข ปราศจากเสียงกระซิบไวโดดนอกจากเสียงลมที่พัดผ่านนาง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ ความคิดของวัยรุ่นครับ